การสังคายนาพระไตรปิฎกอันมีองค์อุปถัมภ์คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระบวรราชเจ้าพระมหาสุรสิงหนาถเมื่อพุทธศักราช 2331 ใช้เวลาทั้งสิ้น 5 เดือน เมื่อการสังคายนาแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกลงลานไว้เป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวงปิดทองทั้งใบปกหน้าหลังและกรอบ เมื่อทำการสมโภชแล้วเชิญเข้าประดิษฐานในตู้ประดับมุกณหอพระมณเฑียรธรรมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย